วัฒนธรรมไทย ทันทีที่ไฟแดงก็จะมีการเปิดเลนใหม่ทันที ประเภท ไม่สามารถที่จะต่อคิวกับชาวบ้านเขาได้
อันนี้อะไรเป็นวีโออ่ะ
จะเห็นทุกเช้าสภาพแบบนี้ ไม่รู้มันจะทำให้เร็วขึ้นไปอีกสักเท่าไหร่ อยากเร็วก็น่าที่จะ ออกมาให้มันเช้ากว่านี้ก็น่าจะทำได้ไม่ทำ แล้วเดี๋ยวพอไปไม่เกิน100 เมตรนะเนี่ยออกไปปาดหน้าเขาอีก เพราะตัวเองหมดโอกาสที่จะไปแล้วไงถนน ที่นั่นแล้ว น่ะยังไม่ทันจะเขียวเลยเอาแล้ว ปาดแล้วคันนี้จะปาดใครปาดมอไซค์หรือปาด นั่น